สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับลีอีกแล้วเนาะวันนี้ลีก็จะมากินซูชินะคะ วันนี้ลีก็ไป ซื้อไอ้ซูชิมาเนาะ นี่ค่ะก็จะมี อ่ามีหลายหน้าเนาะเยอะมากเลย แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรขิงดองเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าดอง แล้วก็จะมี วาซาบิเนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ นั้นเราไปลงมือกินกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน เยอะมากเลยเนาะรีไปซื้อมา เดี๋ยวขิงเนาะ อันนี้ขิง เดี๋ยวเอา ออกวางไว้ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้านะคะ อืม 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 หัวไชเท้าดองอร่อยมากนะคะ อืม อืม จะเรียกหัวไชเท้าวางไว้ตรงนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลย เริ่มตรงไหนก่อน อ่ะ ไข่หวานก่อนแล้วกัน เดี๋ยวชอบกินไข่หวานเนาะ ไม่จิ้มวาซาบินะคะ กินแบบนี้เลย อืม อร่อยนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็น หน้าปลาหมึกเนาะ ปลาหมึก ปลาหมึกเขาเรียกว่าอะไร ปลาหมึกดองวาซาบิเนาะ เดี๋ยวรีจิ้ม นิดนึงจิ้มแรงมันขึ้นสมอง อืม อืม อร่อยนะคะทุกคน ลีไม่รู้นะว่านี่เขาเรียกว่าอะไร แต่น่าจะอร่อย อืม อืม ขิงดองก็อร่อยเนาะ เรามากินตัวนี้ดู น่าจะเป็นทูน่านะทุกคน วาซาบิแรงมาก เดี๋ยวเรามากินตัวนี้ดู อันนี้น่าจะเป็นแซลมอนเนาะ แซลมอนหล่น หล่น เขาเรียกอะไร ลมควันใช่ไหม ไม่จิ้มวาซาบินะคะทุกคน วาซาบิมันแรงมาก ชิ้นใหญ่มากเนาะ อืม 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 อร่อยนะคะ ตัวนี้ลีชอบ เดี๋ยวเรามาลองกินไข่ ไข่กุ้งเนาะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน ได้กินไปกี่คำแล้ว ห้าคำ ห้าคำนี้เนาะ ไข่กุ้งเยอะมากเลย อืม มาดูกันค่ะทุกคน ว่าลีจะถึงกินถึงสิบคำไหมเนาะ อันนี้ลีกินไปห้าคำแล้ว อ่ะเดี๋ยวลีลองกินแซลมอนเนาะ แซลมอนเขาก็ทำชิ้นใหญ่มากนะทุกคน สมกับราคาเขา จิ้มเยอะไม่ได้ มันจะเข้าปากยังไงล่ะเนี่ย เข้าหมดไม่ได้ <laughs> มันชิ้นใหญ่มาก คำที่หกแล้ว อืม อืม เลยอยากรู้เนาะ ว่าคนที่เขาแบบ กินแบบเป็นร้อยๆคำนะที่เขากินแบบกินจุกๆเนาะที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะที่เขากิน อืมกินห้าสิบคำเป็นร้อยคำอย่างเงี้ย เขากินกันได้ยังไงรีหกคำนี่รีก็เริ่มเริ่มจะอิ่มแล้วเนาะ อืมเราต้องไอ้นี่เขาจริงๆเลย ยอมรับเขาจริงๆเลยว่าแบบ เขากินเก่งมากเลย ร้อยคำนะกินได้ไง <laughs> รีหกคำนี้รีก็จะจุกแล้วเนี่ยนี่คำที่เจ็ดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น แซลมอนเหมือนกันแต่ เขาน่าจะเอาไปแบบลนควนเนาะ อืมชิ้นใหญ่มากเข้าปากไม่ได้เหมือนเดิม อืม อืม อันนี้รสจะออกเหมือนพริกหน่อยๆดีไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นรสอะไร อืม คำที่เจ็ดนะคะ ไม่รู้จะกินถึงสิบคำไหม เริ่มอิ่มแล้ว อร่อยไข่บะเลยชอบกินเนาะไข่บะ รีซื้อมาเยอะมากเนาะรีก็คิดว่าแบบ จะกินเยอะๆแบบเห็น ยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะ เขากินกันร้อยคำเนาะ รีก็ซื้อมาแบบเยอะมากเลย คิดว่าจะกินได้เหมือนเขา <laughs> รีชอบตัวนี้เนาะ กับตัวนี้ไข่หวานกับตัวนี้ เขาจะเป็นปลาหมึกเนาะปลาหมึกดองวาซาบิจะอร่อยมาก รีชอบกินเนาะ อืม คือชอบอันนี้เขาหัวไชเท้า กับขิงเนาะ อร่อย อืม ทุกคนลีอิ่มแล้วเนาะลีก็เหมือนเคยกินไม่หมดลีกินไปแปดคำนะคะ ลีกินหมดไปแปดคำเนาะหมดไปแปดชิ้น ลีก็คิดว่า <laughs> ลีซื้อมาเยอะเนาะลีก็คิดว่าลีน่าจะกินได้แบบเยอะกว่านี้เนาะ ลีก็แบบ สั่งมาเยอะเลยหยิบเอามาเยอะเลย โอเคไม่เป็นไรเหลือลีก็จะเอาเก็บไว้กินเนาะ ไม่ทิ้งนะคะมันแพงเนาะ <laughs> เสียดาย นั่นแหละค่ะทุกคนคลิปนี้ลีก็ฝากไว้แค่นี้นะคะลีก็ฝากทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ลีด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลีเนาะในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ลีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย